พระคาถาป้องกันภัย10ทิศ บุรพารัศมิงพรพุทธคุณัง บุรพารัศมิงพระธรรมเมตัง บุรพารัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาคเนรัศมิงพรพุทธคุณัง อาคเนรัศมิงพระธรรมเมตัง อาคเนรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัศมิงพรพุทธคุณัง ทักษิณรัศมิงพระธรรมเมตัง ทักษิณรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรัศมิงพรพุทธคุณัง หรดีรัศมิงพระธรรมเมตัง หรดีรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจฉิมรัศมิงพรพุทธคุณัง ปัจฉิมรัศมิงพระธรรมเมตัง ปัจฉิมรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
พายัพรัศมิงพรพุทธคุณัง พายัพรัศมิงพระธรรมเมตัง พายัพรัศมิงพระสังขานัง
ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
อุดรรัศมิงพรพุทธคุณัง อุดรรัศมิงพระธรรมเมตัง อุดรรัศมิงพระสังขานัง
ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอีสานรัศมิงพรพุทธคุณังอีสานรัศมิงพระธรรมเมตังอีสานรัศมิงพระสังขานังทุกขโรคะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อากาศรัศมิงพรพุทธคุณังอากาศรัศมิงพระธรรมเมตังอากาศรัศมิงพระสังขานังทุกขโรคะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ปัทวีรัศมิงพรพุทธคุณังปัทวีรัศมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัศมิงพระสังขานังทุกขโรคะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุบุรพารัศมิงพรพุทธคุณังบุรพารัศมิงพระธรรมเมตังบุรพารัศมิงพระสังขานังทุกขโรคะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอาคเนรัศมิงพรพุทธคุณังอาคเนรัศมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณรัศมิงพรพุทธคุณังทักษิณรัศมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัศมิงพระสังขานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ หรดีรัศมิงพรพุทธคุณังหรดีรัศมิงพระธรรมเมตังหรดีรัศมิงพระสังขานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจฉิมรัศมิงพรพุทธคุณังปัจฉิมรัศมิงพระธรรมเมตังปัจฉิมรัศมิงพระสังขานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
พายัพรัศมิงพรพุทธคุณังพายัพรัศมิงพระธรรมเมตังพายัพรัศมิงพระสังขานัง
ทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
อุดรรัศมิงพรพุทธคุณังอุดรรัศมิงพระธรรมเมตังอุดรรัศมิงพระสังขานัง
ทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอีสานรัศมิงพรพุทธคุณังอีสานรัศมิงพระธรรมเมตังอีสานรัศมิงพระสังขานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อากาศรัศมิงพรพุทธคุณัง อากาศรัศมิงพระธรรมเมตัง อากาศรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ปัทวีรัศมิงพรพุทธคุณัง ปัทวีรัศมิงพระธรรมเมตัง ปัทวีรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ บุรพารัศมิงพรพุทธคุณัง บุรพารัศมิงพระธรรมเมตัง บุรพารัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อาคเนรัศมิงพรพุทธคุณัง อาคเนรัศมิงพระธรรมเมตัง อาคเนรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ทักษิณรัศมิงพรพุทธคุณัง ทักษิณรัศมิงพระธรรมเมตัง ทักษิณรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ หรดีรัศมิงพรพุทธคุณัง หรดีรัศมิงพระธรรมเมตัง หรดีรัศมิงพระสังขานัง ทุกขโรคะพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ปัจฉิมรัสมิงพรพุทธคุณัง ปัจฉิมรัสมิงพระธรรมเมตัง ปัจฉิมรัสมิงพระสังขานัง ทุกขโรคพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
พายัพรัสมิงพรพุทธคุณัง พายัพรัสมิงพระธรรมเมตัง พายัพรัสมิงพระสังขานัง
ทุกขโรคพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
อุดรรัสมิงพรพุทธคุณัง อุดรรัสมิงพระธรรมเมตัง อุดรรัสมิงพระสังขานัง
ทุกขโรคพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อีสานรัสมิงพรพุทธคุณัง อีสานรัสมิงพระธรรมเมตัง อีสานรัสมิงพระสังขานัง ทุกขโรคพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อากาศรัสมิงพรพุทธคุณัง อากาศรัสมิงพระธรรมเมตัง อากาศรัสมิงพระสังขานัง ทุกขโรคพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ ปัทวีรัสมิงพรพุทธคุณัง ปัทวีรัสมิงพระธรรมเมตัง ปัทวีรัสมิงพระสังขานัง ทุกขโรคพยังวิวันชัยเย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ